สวัสดีค่ะสายรุ้งเองค่ะวันนี้นะคะมาแจ้งข่าวเช่นเคยสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราทุกท่านค่ะแจ้งข่าว ราคากลางของยางพาราประจำวันที่ 11 มีนาคมค่ะมาเริ่มกันที่น้ำยางสดณหน้าโรงงาน DRC ไม่ต่ำกว่า 35% ประจำวันที่ 11 มีนาคม 2567 ค่ะวันนี้นั่นเองอยู่ที่กิโลกรัมละ 74 บาท 80 สตางค์ต่อกิโลกรัมซึ่งได้ปรับเพิ่มขึ้นมาจากเมื่อวันศุกร์ที่แล้ว1บาท30 สตางค์ต่อกิโลกรัมนะคะสำหรับน้ำยางสดณหน้าโรงงานในวันนี้นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะเป็นการประกาศราคากลางเปิดตลาดประจำวันที่ 11 เดือนมีนาคมของยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน 3% ราคากลางวันนี้นะคะ78 บาท 95 สตางค์ต่อกิโลกรัมปรับเพิ่มขึ้นมา31 สตางค์ต่อกิโลกรัมยางแผ่นรมควันชั้น 3 ชนิดไม่อัดก้อนราคากลางวันนี้82 บาท 93 สตางค์ต่อกิโลกรัมปรับเพิ่มขึ้นมา1บาท 84 สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะและสุดท้ายเลยก็คือยางก้อนถ้วย DRC 100% ราคากลางวันนี้55 บาท 65 สตางค์ต่อกิโลกรัมซึ่งก็ทรงตัวสำหรับ ราคาของยางก้อนถ้วยนะคะไม่เพิ่มไม่ลดค่ะส่วนราคายางท้องถิ่นสามารถแจ้งมาได้ว่ารับซื้อเท่าไหร่อย่างชนิดไหนบ้างนะคะ สามารถแจ้งเข้ามาได้เช่นเคยค่ะ สำหรับข้อมูลก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากสำนักงานตลาดกลางยางพาราจังหวัดสงขลาการยางแห่งประเทศไทย